ธงชัยสุขโกกีชื่อนี้เริ่มคุ้นหูของแฟนบอลชาวไทยมากขึ้นเป็นเท่าตัว เมื่อโค้ชหนุ่มคนนี้รับงานคุมทีมการท่าเรือไทย FC ในช่วงกลางซีซั่นที่ผ่านมา แต่เชื่อเหลือเกินว่าหลายคนยังไม่ทราบถึงเส้นทางสายฟุตบอลของเขาคนนี้ทีพีพัฒน์ในช่วงแรกของเราจะไปทำความรู้จักกับเขาคนนี้ให้มากขึ้นกับธงชัยสุขโกกี ถ้าพูดถึงเรื่องฟุตบอลครับ
ครับ
เริ่มต้นได้ยังไง
ฟุตบอลนะฮะแล้วก็เริ่มเล่นฟุตบอลจากชุมชนแออัดชุมชนทั่วไปนะครับแล้วก็ มีศูนย์เยาวชนที่หนึ่งศูนย์เยาวชนเฉลิมพระเกียรติบางมดเนี่ยเขาเปิดให้เยาวชนไปฝึกแล้วก็ไปฝึกคือโค้ชคนนั้นนะคือชื่อบงการบมผุยซึ่งเป็นโค้ชฟุตซอลอยู่ที่สุพรรณบุรีก็ไปฝึกนะครับแล้วก็เริ่มมีทักษะแล้วก็เข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนเทพศิรินทร์นะครับนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเล่นฟุตบอลอย่างจริงจัง
ตำแหน่งอะไรครับ
ตำแหน่งผู้รักษาประตูครับก็เนื่องจากว่าตอนเด็กๆคือตำแหน่งนี้จริงๆเราก็ไม่ได้ชอบนะเนื่องจากว่าเราเป็นคนที่มีรูปร่างสูงใหญ่มีส่วนสูงมีที่แข็งแรงตั้งแต่เด็กฉะนั้นในเมื่อตอนเด็กเมื่อเราได้มีการออกกำลังกายหรือเล่นฟุตบอลกับเพื่อนเนี่ยในรุ่นเดียวกันจะไม่ค่อยได้เล่นก็จะไปเล่นกับผู้ใหญ่ตามภาษาคือผู้ใหญ่ก็จะไล่เราไปเป็นโก ก็จะไล่ให้มึงไปเป็นโกอะไรเงี้ย ก็เลยทำให้เราเป็นโกประกอบกับพอเราเป็นโกแล้วเราก็รับได้ดีแล้วเราก็สนุกกับมันตั้งแต่นั้นมาก็เลยยึดตำแหน่งผู้รักษาประตูมาตลอดเหตุผลอื่นมีไหมก็คือหนึ่ง อันนั้นคือเหตุผลหนึ่งคือตอนเด็กๆถูกครั้งแรกถูกไล่ไปเล่น แต่ครั้งแรกที่ลองเล่นก็ชอบแล้วมีความรู้สึกว่ามันใช่เรา มันทำให้เรามีความสุขทุกครั้งที่ลงไปเล่น มีเวลาป้องกันลูกประตูได้จากผู้ใหญ่ยิงมาเรามีความสุขฉะนั้นเหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งคือเป็นเหตุผลหลักก็คือเรื่องของเรามีความสุขที่จะเล่นตำแหน่งนี้ด้วยครับ
ชีวิต ในวัยเด็กนะครับเป็นยังไงบ้าง
ครับ ชีวิตในวัยเด็กก็เหมือนเด็กทั่วไปนะครับฐานะที่บ้าน ถ้าจัดระดับสูงกลางต่ำ เราก็จะอยู่ในฐานะระหว่างตั้งแต่ต่ำลงมากลางลงมาถึงต่ำนะครับเป็นครอบครัวที่ไม่ได้มีฐานะเป็นครอบครัวที่พ่อแม่การศึกษาก็ไม่สูงนะครับแล้วก็แต่เนื่องจากด้วยว่าเราเป็นคนที่มีทัศนคติค่อนข้างไม่ได้ นะครับเรารู้ที่จะปฏิบัติตัวยังไงเรามีคนแนะนำทางที่ดีเมื่อเข้าม.4 เราได้โอกาสจากโรงเรียนเทพศิรินทร์นะครับซึ่ง เป็นโรงเรียนที่ชุบชีวิตเลยก็ว่ามาได้เราเริ่มติดเยาวชน15 ปีโค้ชคัพอาเซียนเราเริ่มติดเยาวชน16 ปีเราติดนักเรียนไทย2 ปีเราติดเยาวชนทีมชาติทุกชุดเราเล่นฟุตบอลรายการที่เยาวชนในเมืองไทยก็ทำเนี่ยทุกชุดเนี่ยจะมีเราหมดฉะนั้นโรงเรียนเทพศิรินทร์เป็นจุดเริ่มต้นที่เข้าสู่วงการฟุตบอลอย่างจริงจัง
ช่วงที่เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อระหว่างจะเรียนหนังสือทำงานเหมือนคนปกติกับการมาเป็นนักฟุตบอลซึ่งตอนนั้นต้องยอมรับว่ายังไม่เป็นนักบอลอาชีพจริง
ครับ ครับครับ
ตอนนั้นตัดสินใจ
ก็คือตอนนั้นโชคดีนะครับที่หลังจากที่เราได้เข้าสู่สถาบันที่ ให้แบบว่าให้ชีวิตเราคือเรื่องของเทพศิรินทร์หลังจากนั้นเราได้เข้าศึกษาต่อที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะที่แบบ สร้างเราขึ้นมาให้เรามาอยู่ทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการให้ความรู้การให้สังคมการให้เพื่อนการให้โอกาสฉะนั้นมันทำให้เรา คิดไม่มากเลยที่จะว่าเราจะเลือกฟุตบอล หรือจะเลือกอนาคต แต่ว่าเนื่องจากว่าตอนเราอยู่จุฬาเนี่ยเรามีฟุตบอลเล่นด้วยเรามีอนาคตด้วยมันก็เลยไปด้วยกันได้ก็เลยทำให้ในเรื่องการตัดสินใจไม่ยากแล้วก็ทำให้ประสบความสำเร็จมาระดับหนึ่งครับ
สโมสรเป็นยังไงบ้างพอขึ้นจากบอลนักเรียนขึ้นมาสโมสรแรกเป็นยังไง
การเล่นสโมสรต้องยอมรับว่าเป็นนักฟุตบอลที่ก้าวสู่ระดับสโมสรเร็ว เร็วมากจนน่าใจหายเร็วมากจนทำให้รู้สึกว่า มันเต็ม เริ่มเข้าสู่สโมสรธนาคารกรุงไทยชุดใหญ่ สมัยอาจารย์อาหารทรงงานทรัพย์เป็นโค้ชนะ การ์ดเนี่ยม.5 ได้ขึ้นไปเล่นชุดใหญ่ปนกับพวกสมปองในทวาสินตอนนั้นอายุ16 17 ปี แต่เนื่องจากด้วยว่าเราขึ้นไปแล้วในเรื่องเด็กเรา ก็ต้องนั่งสำรองเราก็ต้องหาประสบการณ์จากรุ่นพี่ประกอบกับตอนนั้นเนี่ยตอนที่เล่นจริงๆสมัยก่อนฟุตบอลเนี่ยมันไม่ใช่อาชีพแล้วก็ไม่มีคนในเรื่องของให้การแนะนำดูแลหรือว่าบอกว่าเอ้ยมึงจะต้องเดินอย่างนี้หรืออะไรเงี้ยทำให้เราด้วยความเป็นวัยรุ่นและเราก็เข้าสู่วงการค่อนข้างเร็วมีเงินเดือนกินเร็ว ประกอบกับติดเยาวชนทีมชาติเร็วแล้วตอนติดเยาวชนเนี่ยเราพูดตรงๆว่าเราเป็นมือหนึ่งตลอดไม่มีใครมาสู้เราตอนนั้นทำให้เราค่อนข้างเหลิงทำให้เราค่อนข้างแบบ ทะนงตัวเองหรือว่าเป็นคนที่นิสัยไม่ดีครับสมัยนั้นก็เลยทำให้เรา ไม่ประสบความสำเร็จในการเล่นระดับสโมสรซึ่งตอนนั้นเล่นอยู่กับสโมสรธนาคารกรุงไทยครับต่อจากนั้นก็เข้าไปสู่สโมสรกีฬาราชประชานะครับ3 ปีก็เล่นได้สักพักหนึ่งต้องยอมรับนะครับว่า สมัยก่อนเนี่ยเป็นคนที่ ในเรื่องของฟุตบอล ทำได้ไม่ดีในเรื่องของการฝึกซ้อมในเรื่องของความมีระเบียบ ในเรื่องของความ เป็นมืออาชีพไม่ดียอมรับว่าเป็นเด็กที่เกเรในเรื่องของฟุตบอลนะครับแต่เรื่องอื่นเราไม่เกเร เนื่องจากว่า เราทะนงตนเองว่าเรา สมัยเป็นเยาวชนเนี่ยเราเก่งเราเป็นมือหนึ่งตลอดเราเก่งที่หนึ่งตลอดทำให้ทัศนคติในการเป็นนักฟุตบอลแย่มากเสียไปทำให้ในเรื่องของการพัฒนาอย่างต่อเนื่องไม่มีทำให้ เพื่อนหรือคนรุ่นใหม่ที่เข้ามาทีหลังเนี่ยแซงเราไปก็เลยทำให้ ท้อกับวงการฟุตบอลประกอบนั้นเราเรียนจุฬาเรามีสังคมเรามีแนวทางของการประกอบอาชีพเรามีโอกาส ซึ่งนอกเหนือจากฟุตบอลเราก็ไปทำซึ่งโอกาสนั้นมันทำให้เรา ลืมฟุตบอลไปได้ในเรื่องของการเป็นนักฟุตบอลทำให้เรามีอนาคตมากขึ้นก็เลย อาชีพของการเล่นฟุตบอลก็จบลงประมาณ20 ปี20 ปีครับตั้งแต่เริ่มเล่นตั้งแต่เยาวชน20 ปีสำหรับการเล่นฟุตบอลซึ่งฟังแล้วนานแต่ถามว่าเลิกตอนไหนเลิกตอนอายุ20 ปลายๆซึ่งมีคนบอกโอ๊ยทำไมเลิกเร็วเนื่องจากว่าเราเล่นเร็วเกินไปเนี่ยครับนี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้นักฟุตบอลในเมืองไทยไม่ว่าจะเป็นตัวผม หรือว่าใครก็ตามนักฟุตบอลบอกว่าตอนเด็กๆทำไมเก่งโตมาทำไมถึงหายไปผมกล้าพูดด้วยเต็มปากตอนเด็กๆทำไมเก่งตอนโตถึงหายไปเนี่ยว่าตอนเด็กๆมันเก่งจนเบื่อแล้ว มันถึงจุดเต็มมันถึงเต็มแล้วครับมันคือซ้อมหนักมากไปแล้ว อยู่ในกฎระเบียบมากไปแล้วคือไม่ได้ใช้ชีวิตเด็กพอโตมาเริ่มเข้าสู่สังสีหรือเริ่มมีโอกาสที่จะ เหมือนคนอื่นก็เลยรู้สึกว่าพอแล้ว เนี่ยนี่คือจุดเสียที่เราเร่งตอนเด็ก สมัยฟุตบอลบ้านเราตอนที่ผ่านมาเราเร่งตอนเด็กพอใช้นี่คือจุดเสียครับผมก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกัน
แล้วก็น่าจะมีอีกหลายๆคน
เยอะมากครับเป็นร้อยเป็นพันคนที่เกิดประสบปัญหา ไล่ไปนักฟุตบอลบ้านเราก็คงไม่เอ่ยชื่อนะเยาวชนที่เล่นมาแล้วหายไปไปกินเหล้าติดเหล้าติดบุหรี่เนื่องจากว่าตอนเด็กๆเขาฝึกหนักตอนเด็กเขาได้รับการฝึกซ้อมที่อย่างหนักแล้วก็เขาประสบความสำเร็จเขาก็คิดว่าเขาเก่งแล้วเขาก็ไม่ได้มีการพัฒนาต่อเนื่องประกอบกับเมื่อคิดแบบนี้เหมือนผมแล้วเขาไม่มีโอกาสในเรื่องของทางด้านการศึกษาไม่มีโอกาสทางด้านเรื่องของหน้าที่การงานก็ทำให้เขาเนี่ยหายจากวงการไปโดยปริยายครับ มันเป็นเรื่องของ เก่งเล็กไม่เก่งใหญ่ นักฟุตบอลเมืองนอกเนี่ยในเรื่องของการฝึกซ้อมในเรื่องของการให้ความเข้มหรือปริมาณในการฝึกเนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของตอน16ขึ้นไปแล้วบ้านเราเนี่ย จะเก่งตั้งแต่8ขวบ7ขวบ แล้วก็เบื่อไงพอเริ่มเก่งคือมันเต็มอิ่มแล้วอ่ะคือพ่อแม่เร่ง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 ให้เขาเก่งเร่งให้เขาเก่ง เมื่อเร่งให้เขาเก่ง ประกอบกับระบบจัดการแข่งขันหรือระบบจัดการกับฟุตบอลบ้านเรา มีการแข่งขันฟุตบอลตั้งแต่เด็กชิงถ้วยพระราชทานตั้งแต่10ขวบ ฉะนั้นเมื่อมีการแข่งขันตั้งแต่เด็กทำให้การคาดหวังของโค้ชการคาดหวังผู้ปกครองที่นำบุตรหลานมาเล่นหรือมาทำการแข่งขันฟุตบอลเนี่ยก็ต้องมีการคาดหวังสูงในเมื่อการคาดหวังสูงเราก็จะเน้นในเรื่องของการเล่นเป็นทีม พอในเรื่องของการเล่นเป็นทีมเยอะ ก็ทำให้ในเรื่องของ การ individual หรือความสามารถเฉพาะตัวของเด็กบ้านเรามันน้อยไปก็ไปเน้นเรื่องการแข่งขันไปในเรื่องของ ฟิตเนสไปเน้นในเรื่องของ ต้องเอาชนะ ฉะนั้นทำให้เรื่องการเอาปัญหาการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าของแต่ละบุคคลหรือเรื่อง individual เนี่ยไม่มีจะสังเกตว่าพอโตขึ้นมาหายไปเพราะว่าตอนเด็กๆวิ่งแข็งแรงวิ่งชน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 ก็ชนะแล้วเงี้ยโตมาก็ไม่สามารถไประดับสากลได้เนื่องจากว่าตอนเด็กที่ควรจะฝึกเทคนิคทักษะไม่ฝึกไปฝึกเรื่องการเล่นเป็นทีมนี่คือจุดเสียซึ่งตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะนะครับซึ่งถ้าเราแก้ไขตรงนี้ได้คิดว่า นั่นแหละทีมชาติไทยจะได้ไปบอลโลก
ถ้ากลับไปมองย้อนเสียดายไหมพี่
เสียดายครับเสียดายในเรื่องของการเป็นอาชีพนักฟุตบอลแต่ไม่เสียดายในเรื่องของการตัดสินใจของทุกวันนี้ ถือว่าถึงแม้ว่าเราจะไม่ดีในเรื่องของการเป็นนักกีฬาฟุตบอลแต่เรามีการตัดสินใจดีในเรื่องของการ ปฏิบัติตนในสังคมการอยู่ร่วมกันกับเพื่อนกับหมู่คณะการมีสังคมที่ดีการมีครอบครัวที่ดีแล้วก็ในเรื่องของการปฏิบัติตนที่ดีแล้วก็ถึงแม้จะเกเรเรื่องฟุตบอลแต่ในเรื่องอื่นมั่นใจว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะใช้ได้ในเรื่องทุกวันนี้เหล้า สิ่งเสพติดการพนันไม่มีก็เลยทำให้ทุกวันนี้ ไม่เสียใจที่เป็นทุกวันนี้ดีใจด้วยนะครับก็มีนิดหน่อยสำหรับเรื่องฟุตบอลที่ผ่านมาเท่านั้นเองครับ
พอมันจบแล้วเส้นทางการค้าแข่งในวัย
ครับ
20 ปลายๆซึ่งถ้ามองใน ตำแหน่งผู้รักษาประตูนี่ต้องบอกว่ายังอีกไกลเลยนะ
ใช่อายุการใช้งานจริงๆแล้วเนี่ยแม้กระทั่งทุกวันนี้ยังคิดว่าตัวเองเล่นได้อยู่เลย แม้กระทั่งตอนทุกวันนี้ยังคิดตัวเองเล่นได้แต่ว่าเป้าหมาย แล้วก็วัตถุประสงค์ของการเล่นของเราตอนนี้ไม่มีแล้วมันเป็นเรื่องของเราทำธุรกิจแล้วเรามีครอบครัวแล้ว แล้วก็ ฐานะของวงการฟุตบอลของเราตอนนี้เราเป็นโค้ชแล้วฉะนั้นในเรื่องของการที่จะกลับไปเล่นเนี่ยคงไม่มีแต่จริงๆผู้รักษาประตูอย่างที่บอกเล่นได้ถึงเกือบ40ก็เล่นได้ตั้งแต่ดีครับก็ประมาณนั้นครับ
วันที่ตัดสินใจเลิกเล่นเนี่ยตัดสินใจยากไหม
ตัดสินใจตอนนั้นไม่ยาก พูดตรงๆเลยว่า เนื่องจากว่า มันเบื่อนะมันเบื่อที่ว่าเราต้องเล่นมา20 ปีแล้วเล่นมาเบื่อแล้วก็ประสบความสำเร็จมั่งไม่ประสบความสำเร็จมั่งมันเหนื่อยมั่งมันเห็นเพื่อนไปเที่ยวมันเห็นเพื่อนมีความสุขหรืออะไรก็ตามซึ่งนอกเหนือจากฟุตบอลประกอบกับตอนนั้นอาชีพก็ไม่มีมันทำให้การตัดสินใจไม่ยากที่จะเลิกเล่นนะครับแล้วก็ประกอบกับเกิดการบาดเจ็บด้วย มีธุรกิจรองรับ มีครอบครัวด้วยแล้วตอนนั้นก็มีลูกแล้วด้วยก็เลยทำให้การตัดสินใจที่จะเลิกเล่นไม่ยากเลย
ก่อนครับตอนนี้ธุรกิจตอนนี้เนี่ย มีกี่อย่างบ้างที่มีอยู่
ธุรกิจ เอาที่ทำทั้งหมดคือหนึ่งเปิดโรงเรียนสอนฟุตบอลนะครับเปิดเป็น academy มันเป็นการคาบเกี่ยวต่อเนื่องมาจากที่พูดสักครู่นี้ก็คือเรื่องของการสอนเด็กเมื่อเราสอนเด็กแล้วเนี่ย มันมีปัญหาคือ มีปัญหาครอบครัวคือมีแต่จ่ายก็มีปัญหาครอบครัวบอกว่าทำอย่างนี้ไม่ไหวนะจ่ายอย่างเดียวครอบครัวก็ต้องกินต้องใช้ประกอบกับเรายังไม่ได้รวยเราก็เลยคิดว่าทำยังไงดีที่จะทำให้ตรงนี้เป็นอาชีพได้ซึ่งตอนนั้นเราเป็นคนแรกเลยที่เปิดสอน academy เก็บตังค์จากคนมีก็ให้ไม่มีก็ให้จนผู้ปกครองหรือหลายคนก็เห็นว่าเอ้ย มันน่าสนใจมันน่าสนับสนุนนะเลยเปิดเป็นไล่ขึ้นมาเป็นโรงเรียนเป็น academy เป็นสนามฟุตบอลเป็นสโมสรเป็นคลับอะไรขึ้นมาถึงทุกวันนี้อันนั้นคือธุรกิจ academy มันคาบเกี่ยวต่อเนื่องกันเราก็ทำสนามฟุตบอลให้เช่านะครับซึ่งก็มีอยู่ประมาณ 2-3 ที่นะครับแล้วก็ เปิดบริษัท รับสร้างสนามฟุตบอลหญ้าเทียมนะครับซึ่งสนามฟุตบอลหญ้าเทียมเนี่ยของเราในเมืองไทยเนี่ยตอนนี้ประมาณเกือบ100 สนามเป็นของบริษัทพี่นะครับซึ่งอาจจะไม่รู้กันแต่ว่าเป็นบริษัทของพี่ทั้งหมด แล้วก็มีในเรื่องของอุปกรณ์ฝึกฟุตบอลแบบมืออาชีพซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้เป็นพวกสลาลมเป็นพวก การฝึก agility พวก ทุกอย่างที่เขาใช้กันที่เห็นในทีวีทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นของทีมชาติไทยเมืองทองหรือ บางกอกกล๊าสหรือจะเป็นสโมสรใหญ่ๆทั้งหมดของเมืองไทยเกือบทั้งหมดเนี่ยใช้ของพี่หมดนี่คือธุรกิจหลักๆที่ทำอยู่ ครับ
คือวางแผนไว้แล้วหรือเปล่าหรือว่ามันมาเองเป็นจังหวะ
มันมาเอง มันมาเองมันมาเองคือเป็นคนที่ใช้สมองใช้หัวคิดตลอดเวลาว่าเราทำตรงนี้แล้วเฮ้ย มันได้ต่อนะเฮ้ยมันได้ต่อเฮ้ยมันได้ต่อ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 คือเราสังเกตว่างานที่เราทำเนี่ยมันมาจากงานที่เราถนัดมันมาจากสิ่งที่เรารักมาตลอดชีวิตคือฟุตบอล เราทำธุรกิจทุกอย่างเกี่ยวกับฟุตบอลหมดสนามหญ้าเทียมก็คือสนามฟุตบอลอุปกรณ์ฝึกกีฬาก็มาจากฟุตบอล academy ก็มาจากฟุตบอลงานโค้ชก็มาจากฟุตบอลฉะนั้นตั้งแต่เด็กยันโตเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะเลิกเล่นเร็วแต่เราไม่เคยห่างจากฟุตบอลเลย ฉะนั้นก็คือ ก็อยากจะฝากใครก็ตามอยากจะทำอะไรเนี่ย ถ้าจะให้ดีคือทำงานอ่ะงานนั้นเราต้องรักด้วยแล้วจะประสบความสำเร็จ
มันว่าเหมือนชีวิตจะลงล็อกแล้วนะเลิกเล่นฟุตบอลมีธุรกิจส่วนตัว
ครับ ครับ ครับ
อะไรที่ทำให้หวนกลับไปกับวงการฟุตบอลอีกในฐานะโค้ช
มันไม่ลงล็อกมันถึงต้องกลับไป <laughs> คือไม่ลงล็อกถึงต้องกลับไปคือเราจบคณะครุศาสตร์ เรามีความเป็นครู เรามีความเป็นโค้ชและเรายังท้าทายเกี่ยวกับการเรื่องของการเป็นโค้ชและเราก็มั่นใจว่าเราก็มีความรู้เรามีความสามารถเกี่ยวกับการเป็นโค้ช ช่วงที่เราเลิกเล่นฟุตบอลเราศึกษาเกี่ยวกับเรื่องการเป็นโค้ชมาเกือบ10 ปีเราก็พูดได้ว่า ในคนรุ่นเดียวกันเนี่ยระดับรุ่นเดียวกับผมเนี่ยผมคิดว่าผมศึกษาเรื่องงานโค้ชมามากกว่าคนอื่นและก่อนใครในเรื่องของงานโค้ชผมศึกษางานโค้ชมาตั้งแต่อายุ20 ปลายๆศึกษาอย่างจริงจังศึกษาจากเมืองนอกศึกษาจากวิดีโอศึกษาจากการเรียนรู้ จากแบบแผนที่ถูกต้องนะครับไม่ได้ศึกษาจากคิดเองว่าจะต้องเรามีวิธีการขั้นตอนการจัดการที่จะนำไปสู่ความสำเร็จของการเป็นนักฟุตบอลหรือของการเป็นโค้ชฉะนั้น มันก็ท้าทายเราคิดมาตลอดเมื่อไหร่เรามีโอกาสเราจะกลับสู่วงการฟุตบอลในฐานะโค้ชซึ่งก็โชคดีทุกวันนี้ได้กลับมาทำงานโค้ชซึ่งบางคนคิดว่า อายุยังน้อยอยู่นะครับแต่จริงๆก็รุ่นเดียวกันที่เป็นโค้ชอายุน้อยกว่าผมก็มีตั้งเยอะ
วันที่มีโอกาสได้เข้าไปทำทีมครั้งแรกครับ
ครับ
เล่าวันนั้นให้ฟัง
ตอนอายุ20ปลายๆเราก็เริ่มเป็นโค้ชแล้วเราไปขอสอนที่มหาวิทยาลัยคริสเตียนนะครับตอนนั้นเราเป็นโค้ชคนเดียวสอนตอนนั้นเรา20ปลายๆ20ปลายๆนักฟุตบอลก็20กว่าๆไม่ห่างกัน ซึ่งนักพูดตรงว่าอย่างนักฟุตบอลที่สอนที่มหาวิทยาลัยคริสเตียนตอนนั้น ทุกวันนี้ก็เป็นลูกทีมอยู่ก็คือเกียรติเจริญเรืองปานอยู่ที่มหาวิทยาลัยคริสเตียนตอนนี้ก็เป็นนักฟุตบอลอยู่ท่าเรือก็อายุ30กว่า อันนั้นคืองานแรกที่เริ่มจับแล้วก็รู้สึกว่ารักและชอบและแล้วก็มาเรื่อยๆตามลำดับขั้นจนมาถึงการเป็นโค้ชที่จุฬาก็เข้ามาช่วยที่จุฬาก็อยู่ 2-3 ปีแล้วก็ได้มีโอกาสได้เป็นเฮดโค้ชจุฬายูไนเต็ด ก็ลำดับขึ้นมาไล่ไล่ไล่ขึ้นมาโค้ชมหาลัยไล่ขึ้นมา จนมาถึง การท่าเรือทุกวันนี้
คงจะมีน้อยนะครับนักฟุตบอลที่มาจากตำแหน่งผู้รักษาประตูแล้วขึ้นมาเป็นเฮดโค้ชตอนนั้นคิดยังไง
ครับ ครับ คือความชอบ เราชอบงานโค้ชเราชอบงานสอนเราสอนบอลเด็กเราก็ไม่ได้สอนประตู เราเปิด academy เราก็สอนผู้เล่นเราก็จ้างคนที่เป็นประตูมาสอนประตูด้วยใจรักที่จะเป็นโค้ชผู้เล่นมากกว่าโค้ชประตูเพราะเราคิดว่าเรามีความรู้เรามีความรู้ที่สามารถถ่ายทอดในฐานะทั้งเป็นผู้เล่นได้ นะส่วนประตูเราถนัดอยู่แล้วฉะนั้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นงานท้าทายนะครับที่ว่าเฮ้ยมึงเป็นโค้ชประตู จะไหวเหรอหลายคนชอบพูดแบบนี้นะแต่จริงๆแล้วก็มีหลายต่อหลายคนที่ประสบความสำเร็จในการเป็นโค้ชระดับโลกนะไม่ว่าจะเป็น ต่างประเทศอะไรก็ตามที่เป็นผู้รักษาประตูหรือเป็นโค้ชผู้เล่นฉะนั้นคิดว่ามันเป็นงานท้าทายและเป็นงานที่เราถนัดเป็นโค้ชผู้เล่นมากกว่าโค้ชประตูเราถึงเลือกการเป็นโค้ชประตูถึงแม้เราจะเล่นประตูก็ตาม
แน่นอนอีกอย่างหนึ่งที่คู่กับการเป็น เฮดโค้ชก็คือความกดดัน
ครับ
ทุกวันนี้อยู่ความกดดันเป็นยังไงบ้าง
คือเคยว่าก่อนเข้ารับงานที่ท่าเรือ ก็เคยคิดกับตัวเองบอกตัวเองเสมอว่า มันกดดันแต่เรา เป็นคนในเมื่อเรามารับงานตรงนี้แล้วเนี่ยเราจะบอกว่าโอ้ยกดดันไม่ไหว ไม่สู้ คือเราก็ไม่ใช่บิ๊กเนมโค้ช เราก็ต้องสร้างความมั่นใจให้คนที่จะใช้งานเราเราก็ต้องบอกว่าเรามั่นใจแล้วประกอบกับเราก็มั่นใจด้วยนะครับแต่ถามว่าตอนนี้กดดันไหมกดดัน เนื่องจากว่า <coughs> สโมสรที่อยู่การท่าเรือไทยเนี่ย สโมสรที่เก่าแก่ยาวนานมีประวัติศาสตร์ค่อนข้าง ใครก็รู้นะครับมีการสนับสนุนจากแฟนคลับมีการสนับสนุนจากแฟนบอลแบบเข้าสายเลือดเข้าเส้นเลือดรักจริง ทุ่มเทให้ได้ทุกอย่าง ฉะนั้นเมื่อมาสัมผัสจริงๆแล้วเรารู้ถึงความรักและเราก็ได้มีการ สื่อสารกันระหว่างตัวโค้ช กับแฟนบอลเราสัมผัสได้กับความรักสโมสรทำให้เรารักสโมสรไปด้วยฉะนั้นเมื่อเรารู้ว่ามีใครรักสโมสรมีใครต้องการสโมสรไปในทางไหนแล้วเราก็คิดเหมือนกับเขาเช่นกัน ให้ในเรื่องของการคาดหวังสูงการกดดันตอนนี้มีมากพอสมควรครับ
ประเด็นตอนนี้เริ่มเข้าสู่เรื่องของการท่าเรือไทย FC แล้ว
ครับ
ถ้าคุยตรงนี้คงจะไม่ได้อรรถรสเท่าไหร่
ครับ ครับ
เดี๋ยวเราไปคุย